เกิดอะไรขึ้นกับเวียดนามนะคะ ปีเดียวเปลี่ยนประธานาธิบดีไป2คน คือต้องลาออกกันทั้งคู่เลยนะคะ ตอนนี้ว่ากันว่าการเมืองเวียดนามร้อนแรงมากเลยจริงๆค่ะ ล่าสุดนะคะเป็นกรณีที่ประธานาธิบดีหวอวันเทืองลาออกจากตำแหน่งแล้วก็สภาของเวียดนามอนุมัติการออกจากตำแหน่งนี้แล้ว แล้วก็แต่งตั้งรองประธานาธิบดีหญิงนะคะ มาทำหน้าที่รักษาการแทนจนกว่าจะเลือกประธานาธิบดีคนใหม่ได้ค่ะ สำหรับหวอวันเทืองนะคะ มีอายุแค่ 53 ปีเอง ถือว่ายังไม่เยอะนะคะ ถ้าเทียบกับตำแหน่งประธานาธิบดีในเวลานี้ คณะกรรมการกลางพรรคคอมมิวนิสต์เวียดนามบอกว่านายเทืองละเมิดกฎของพรรคค่ะ แล้วก็ทำให้ภาพลักษณ์ของพรรคแล้วก็รัฐบาลเสียหาย แต่ไม่ได้มีการชี้แจงนะคะว่าเขาทำผิดอะไร แต่แน่นอนว่ามันมีการคาดการณ์ว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องราวของทุจริตที่ทางการเวียดนามปราบปรามอย่างหนักมาในช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมานี้ค่ะ ซึ่งกรณีการลาออกของประธานาธิบดีเวียดนามนะคะ ก็มีขึ้นเพียงไม่กี่วันค่ะ หลังจากที่ตำรวจเวียดนามจับกุมอดีตผู้บริหารจังหวัดกวางหงายนะคะ เกี่ยวกับคดีทุจริตเมื่อประมาณ 10 ปีก่อน ซึ่งจังหวัดนี้แหละค่ะ ประธานาธิบดีคนปัจจุบันเคยเป็นหัวหน้าพรรคคอมมิวนิสต์ในจังหวัดนี้มาก่อนในช่วงเวลาที่เกิดเหตุการณ์ทุจริตนี้ขึ้นด้วยนะคะ ซึ่งสำหรับนายเทืองอย่างที่บอกว่าอายุ 53 ปี ถือว่าเป็นประธานาธิบดีเวียดนามที่อายุน้อยสุด แล้วการลาออกครั้งนี้นะคะ ก็ทำให้เขาเป็นคนที่อยู่ในตำแหน่งประธานาธิบดีสั้นที่สุดด้วยเช่นเดียวกัน และการลาออกของเขาก็ทำให้เวียดนามนั้นต้องเสียประธานาธิบดีไปแล้ว 2 คนในช่วงเวลา 1 ปี ซึ่งเป็นเรื่องไม่ปกติเลยสำหรับเวียดนามที่เราจะรู้กันดีว่าการเมืองค่อนข้างจะมีเสถียรภาพมาค่ะ ซึ่งก่อนหน้าในเทืองนะคะ คนที่เป็นประธานาธิบดีก็คือเหงียนซวนฟุก รับตำแหน่งได้เพียง 2 ปีก็ต้องลาออกจากตำแหน่งไปในปีที่แล้ว เพราะว่าตอนนั้นก็มีกรณีลูกน้องนะคะของเหงียนซวนฟุกคนที่เกี่ยวข้องอยู่รายล้อมเนี่ยไปพัวพันกับคดีทุจริตก็ต้องรับผิดชอบนะคะ แต่ว่ามันไม่ได้มีการเปิดเผยหรอกว่าเหงียนซวนฟุกเนี่ยทุจริตหรือเปล่านะคะ แต่ว่าคนใกล้ตัวคนวงในคนใกล้ชิดมีข้อกล่าวหานี้ก็เลยทำให้ต้องออกจากตำแหน่งด้วยเช่นเดียวกัน ทีนี้มันมีการตั้งคำถามของกรณีประธานาธิบดีเทืองค่ะ กรณีการทุจริตที่มีการสอบสวนในเวลานี้นะคะ มันเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นมาประมาณ 12-13 ปีแล้ว ทำไมถึงมาสอบสวนในช่วงเวลานี้ มันก็มีคำตอบนะคะ ว่ามันอาจจะเกี่ยวข้องกับการเมือง มีแรงจูงใจทางการเมืองหรือเปล่า อย่างสำนักข่าว BBC ก็บอกว่าอธิบายโครงสร้างทางการเมืองผู้นำในโครงสร้างผู้นำของเวียดนามกันก่อนนะคะ ว่าเขาจะเป็นผู้นำกันเป็นกลุ่มค่ะ มีอยู่ 4 ตำแหน่งที่เป็นเหมือนคีย์แมนสำคัญนะคะ ก็คือนายกรัฐมนตรี ประธานาธิบดี เลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์ แล้วก็ประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติ อย่างตำแหน่งประธานาธิบดีมันเป็นตำแหน่งทางการอยู่ในนามนะคะ แต่ว่าไม่ได้มีอำนาจในการบริหารใดๆ คนที่มีอำนาจคือมี power มากสุดเลยนะคะ คือตำแหน่งเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์ แต่ทีนี้มันก็เป็นธรรมเนียมด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ว่าคนที่เป็นประธานาธิบดีก็คือคนที่กำลังจะได้ขึ้นเป็นเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์นั่นเอง แล้วสำหรับกรณีหวอวันเทืองเนี่ยนะคะเขาคนนี้อายุ 53 ปี เป็นเรียกได้ว่าเป็นเด็กเป็นวงในเป็นเหมือนทายาทของเหงียนฝูจ่องซึ่งเป็นเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์คนปัจจุบันเหงียนฝูจ่องก็เป็นเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์ที่อยู่มานานผิดปกติด้วยเช่นเดียวกันนะคะครองตำแหน่งนี้มา 13 ปีเลยทีเดียวแล้วมันมีการคาดการณ์ว่าเหงียนฝูจ่องเนี่ยจะออกจากตำแหน่งในปี 2026 เท่ากับว่าปีหน้า 2025 เนี่ยนะคะมันจะมีการแข่งขันว่าใครจะขึ้นมาได้เป็นเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์แล้วก็คาดการณ์ว่าตัวประธานาธิบดีเทืองนี่แหละคือคนที่มีสิทธิ์นะคะสมน้ำสมเนื้อเพราะว่าเป็นทายาทด้วยแล้วอายุน้อยอายุ 53 ปีเองค่ะถ้าได้ขึ้นเนี่ยอยู่ยาวเลยนะคะอยู่ยาวแล้วเดี๋ยวคนอื่นก็ไม่ได้ขึ้นแน่นอนค่ะมันก็เลยมีการตั้งข้อสงสัยว่าถูกสกัดหรือเปล่าเป็นเรื่องทางการเมืองหรือเปล่านะคะแล้วทีเนี้ยพอเจอกรณีอื้อฉาวไป ก็ทำให้ต้องหลุดจากตำแหน่งประธานาธิบดีมันก็เหมือนตัดความชอบธรรมที่จะลงชิงเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์ในปีหน้าด้วยก็ทำให้ตัด choice ออกไปได้ง่ายขึ้นแล้วก็คนอื่นก็จะมีโอกาสมาแทรกมากขึ้นนั่นเองค่ะ ทีนี้พอถูกสกัดทางการเมืองไปแล้วนะคะอันนี้ในกรณีที่เขาไม่ผิดแต่เขาถูกสกัดนะคะแต่มันก็มีอีกมุมนึงเรื่องของการทุจริตด้วยเช่นเดียวกันค่ะที่ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาจะเห็นว่าเวียดนามปราบปรามหนักมากนะคะเพราะว่านี่คือโครงการต่อต้านการทุจริตของเหงียนฟูจ่องนั่นเองนะคะโครงการนี้ค่ะคนเวียดนามชอบเพราะว่าแหมข้าราชการที่ทำไม่ดีนักการเมืองที่ โกงประชาชนเนี่ยค่ะก็ควรจะได้รับโทษแล้วก็เขาก็ปราบปรามหนักแต่มันก็มีดาบสองคมนะคะว่าอย่างที่บอกว่ามันเป็นเครื่องมือในการฟาดฟันทางการเมืองด้วยและในอีกมุมหนึ่งนะคะว่าพอมันเกิดกรณีความไม่มั่นคงทางการเมืองในเวียดนามที่เปลี่ยนประธานาธิบดีบ่อยเนี่ยมันส่งผลต่อ sentiment ของนักลงทุนต่างชาติซึ่งเวียดนามพึ่งพาอย่างหนักในการพัฒนาเศรษฐกิจค่ะ ทีนี้กรณีนี้นะคะแคมเปญต่อต้านการทุจริตของเหงียนฝูจ่องในช่วงเวลาไม่กี่ปีที่ผ่านมาอย่างที่เราเห็นประธานาธิบดี2คนหลุดจากตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรี2คนก็หลุดจากตำแหน่งมีอดีตรัฐมนตรีสาธารณสุขติดคุก18ปีนะคะมีเจ้าหน้าที่รัฐนับพันคนเลยที่ถูกไต่สวนบ้างติดคุกบ้างโทษก็ที่นั่นก็หนักนะคะเรื่องของคดีทุจริตค่ะแล้วมันก็ยังส่งผลกระทบอีกนะคะว่า เจ้าหน้าที่รัฐจำนวนหนึ่งเลยไม่กล้าลงนามอนุมัติผ่านโครงการอะไรเลยนะคะเพราะว่ากลัวโดนเช็คบิลย้อนหลังค่ะกลัวโดนวางยาด้วยนะคะกลัวอะไรก็กลัวไปหมดเลยนะคะมันก็ทำให้ขั้นตอนอนุมัติอะไรบางอย่างเนี่ยมันเริ่มล่าช้ามากขึ้นเพราะว่าคนกลัวโดนเช็คบิลนั่นเองนะคะแล้วอีกประเด็นนึงค่ะว่า พอมันมีข่าวเรื่องของการปราบทุจริตขึ้นมาบ่อยแล้วมีการไต่สวนมีโทษหนักมีแรงต่างนานามันก็ส่งผลต่อความเชื่อมั่นของบรรดานักลงทุนของคนภายนอกที่มองเข้ามาว่าอุ๊ยทำไมเวียดนามมีปัญหาการทุจริตมากจังเลยนะคะทีนี้การลาออกของประธานาธิบดีเทืองมันก็ยังเกิดขึ้นในช่วงเวลาเดียวกันกับที่เราเห็นข่าวกันมาเยอะเลยนะคะว่าเวียดนามกำลังไต่สวนคดีของผู้บริหารหญิงเจ้าของอสังหาริมทรัพย์ชื่อดังคนรวยมากๆของเวียดนามเลยนะคะกรณีฉ้อโกงธนาคารรัฐมูลค่าถึง 12,000 ล้านดอลลาร์คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 420,000 ล้านบาทคือเป็นเขาบอกว่าถ้าเป็นผิดจริงนะคะแล้วก็ มีการฉ้อโกงในประมาณนี้จริงๆนะคะ เป็นการฉ้อโกงที่มูลค่าความเสียหายมากที่สุดในอาเซียนเลย ใหญ่เสียหายมากกว่าโครงการ 1MDB ของมาเลเซียซะอีกค่ะ